กระติกชิงหลิว 40 ลิตรนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว มาดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับสำหรับนานาที่กำลัง ลังเลอยู่ว่า จะซื้อกระติกซื้อเก้าอี้หรือซื้ออะไรดี คลิปนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะฮะ ให้นานาได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวที่ผมเอามารีวิววันนี้คือกระติก 40 ลิตรนะฮะ เป็นกระติกอเนกประสงค์เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยนะครับ ก็อุปกรณ์ที่ให้มานะครับ มันก็จะมีแค่ กระติกรุ่นนี้จะมีให้แค่ 3 อย่างนะฮะ ก็คือนี่ ที่เสียบเรานะฮะแล้วก็ที่เสียบกระชังนะครับ มันจะแยกชิ้นกันนะครับเนี่ยแต่ผมมาใส่รวมกันมานะ นี่ก็เอาใส่ กระชังได้นะครับ นี่ก็ใส่ได้เหมือนกันมา ให้มาแบบนี้แล้วก็ให้ อันนี้ผมเอาโฟมมาติดนะครับ เพื่อให้เวลานั่งมันจะได้นุ่มหน่อย <coughs> แล้วก็ถาดอาหารอีกหนึ่ง ชิ้นนะครับรวมกันเป็นประมาณ4ชิ้นเนาะ แล้วก็ ส่วนตรงนี้จะเป็นที่เก็บถาดอาหารนะครับ สามารถสไลด์ออกไปได้ มันจะแข็งนิดหน่อยนะฮะ สไลด์เข้าสไลด์ออกได้นะครับ เอาไว้ให้เรานั่ง เวลา เรานั่งตกก็ สไลด์มาแล้วก็ถาดอาหารใส่ตรงนี้นะครับมันจะพอดี กับ ถาดเลยนะ เราก็ใส่แล้วก็ เปิดไปแบบนี้นะครับ ถาดอาหารของผมจะเก่าแล้วนะครับ นี่เปิดใส่แบบนี้มี ใส่น้ำนะครับแล้วก็ตรงนี้เราสามารถเอา อุปกรณ์อเนกประสงค์เล็กๆน้อยๆใส่ก็ได้นะครับ มีรูตรงนี้เอาไว้เสียบไฟฉายนะครับ สำหรับไฟฉาย2ทุ่นเนาะ2รูเลย ครับตรงนี้ก็มี พอเสร็จแล้ว เราจะ เก็บเราก็เอามาใส่แบบนี้แล้วก็ ตบเข้ามาสไลด์กลับเหมือนเดิมนี่ แบบนี้นะครับ ตรงนี้สามารถ เปิดได้ ตรงนี้สามารถเปิดได้เพื่อเราที่จะ ไปเอาของข้างในนี้นะครับ หรือว่า ถ้าเราไม่เก็บของเราเอาปลาเอาอะไรใส่ตรงนี้ก็ ทำได้นะครับก็ตกเสร็จก็ เปิดเอาปลาใส่ลงไปเลยนี่ถ้าเราตกปลาได้นะครับ โอเค ตรงนี้เสร็จมาตรงนี้ต่อนะครับ อันนี้ ไม่ใช่ของแถมนะครับผมเอามาติดเองเนาะ เป็นโฟมนั่งเอาไว้เวลานั่งเราจะได้ไม่เมื่อยตูดนะครับ ก็เปิดขึ้นมาก็จะมีช่องนี้4ช่อง 1 2 3 4 เป็นช่องเก็บอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ สามารถเก็บกิ๊บลูกหมุนอะไรได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ เป็นที่เสียบ โล เสียบอะไรนะโลเก็บสายนะครับ เสียบได้ นี่ สองรู รูตรงนี้สามารถ เราเอาออกซิเจนนะครับ ใส่ลงไปตรงนี้ได้ เพื่อที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับว่ามีปลาได้ปลา หรือว่าเรามีกุ้งมีอะไรเราก็เปิดออกซิเจนเอาออกซิเจนไว้ตรงนี้แล้วก็เปิดมัน เอาสายลอดลงตรงนี้ไปนะครับ ได้สามารถเราเก็บได้ ตรงนี้จะเป็นแถบแม่เหล็กนะครับ2ชิ้น2ตัว เอาไว้ติด เพื่อให้มัน แน่นนะครับ ตรงนี้คือพนักพิง สามารถปรับระดับ ขึ้นลงหรือจะถอดออกก็ได้ นี่ปรับระดับได้นะฮะ หรือว่าถ้าเราไม่ชอบเราก็ถอดออกไปเลย ก็ทำได้นะครับ ตรงนี้ พับเก็บนี้ได้ ตรงนี้ก็ถอดออกได้ สามารถเก็บแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่ เรามาดูข้างในกันดีกว่า ข้างในก็ไม่มีอะไรเลย โล่งๆนะครับ มีแค่รูปล่อยน้ำนะครับ เอาน้ำใส่ได้ เอาเครื่องดื่มใส่ได้ นะครับ มีรูเดินน้ำออกตรงนี้1รูนะครับ มีแค่นี้ข้างใน ก็ถ้าถามว่ากว้างไหมก็ประมาณ1คืบนะครับ ความยาวก็ ประมาณ50 เซนเนาะ ความยาวของมันนะครับ ฝาตรงนี้สามารถเปิดได้ทั้งสองข้างเลย นี่เปิดได้ ต้องปิดตรงนี้ก่อน แล้วก็เปิดขึ้นมาอีกข้างหนึ่งได้ หรือว่าจะถอดออกไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าถอดออกก็ต้องเปิดทั้งสองข้างก่อนแล้วก็ ถอดออกไปนะ สามารถถอดออกได้นะครับ มีสลักไว้ตรงนี้ไว้ถอดเข้าถอดออกได้ มีหูหิ้ว ครับนี่หูหิ้ว สะดวกสบายนะครับ มีอะไรอีก มีหูหิ้วแล้วมีล้อลูกปืน จะมีแค่ด้านหน้านะครับ2ล้อ ซ้ายขวาแบบนี้ แต่ข้างหลังจะไม่มีครับ ข้างหลังจะไม่มี แต่ข้างหลังจะมีนี่ เหมือนคล้ายๆกับกระเป๋าเดินทางนะครับ เอาไว้ยกแล้วก็ลากได้เลยนะครับ พับเก็บ มีอะไรอีก มีนี่ ขา จับแบบนี้ กดมามันก็จะไหลลงมาแน่ เอาขึ้นก็เราก็เอาขึ้นนะครับ ส่วนถ้าเราจะเอาขึ้นเราก็กดตรงนี้ ก็ดันขึ้นดันลง ตามระดับ ภูมิประเทศ ที่เราจะไปนั่งนะครับ มีทั้งหมด4ขาเลย ครับมีทั้งหมดทั้ง4ขาเลยนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นยางนะ เวลาเรานั่งที่เป็นบ่อที่มันเป็นพื้นปูนหรือว่าอะไรนะครับก็นั่งได้สบายมากนะ นี่ แบบกันลื่นด้วยครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้ สามารถปิดเปิดได้ ปิดเปิดได้ครับ เป็นอะไรเป็นที่เสียบเรานะครับ ที่เสียบเราวางคันเนาะ ค่อนข้างจะแข็งนิดหน่อยนะครับ ที่เสียบเราวางคัน แล้วก็ ตรงนี้ เราวางที่เสียบเรา เสียบนะครับ ที่เสียบเรามาเสียบตรงนี้ สำหรับคนถนัดข้างขวา แล้วถามว่าคนถนัดข้างซ้าย ได้ไหมมีครับ นี่เหมือนกันกระติกรุ่นนี้ เขาทำมาให้ทั้งสองข้างเลยฮะ นี่คือสำหรับด้านซ้ายก็มีครับแล้วก็แค่ ปิดหัวกระติกไปอีกข้างหนึ่งแล้วก็เสียบลงไป ได้ทั้งซ้ายและขวาเลยครับ ตรงนี้เนาะสำหรับคนถนัดข้างซ้ายนะครับ อุปกรณ์เสริม ที่มีก็คืออีกอันหนึ่ง อีก2ชิ้น ก็คือ นี่สามารถเป็นที่เสียบกระชังได้นะครับ ก็คือเราเอามาเสียบตรงนี้ ได้ หรือว่าเราจะ พลิกแพลงเอาไปเสียบอย่างอื่นก็ได้นะครับ อันนี้คือ นี่คือเสียบกระชังด้านหน้า นี่คือเสียบด้านหน้านะครับ ส่วนนี้อีกชิ้นหนึ่งก็เอามาเสียบข้างนี้ก็ได้ เป็นที่เสียบกระชังได้เหมือนกันนะครับ ยกนี่ขึ้นนิดหน่อยเนาะ นี่ครับก็ข้างนี้ก็เอามาเสียบกระชังได้ นี่ ถ้าสมมุติเราถนัดข้าง ซ้ายแล้วเราก็เอากระชังมาเสียบด้านขวานะครับ โอเค นี่ก็ เป็นการรีวิวคร่าวๆนะครับ สำหรับ คนที่กำลัง เลือกหาเลือกซื้อ กระติกสักตัวหนึ่ง หรือว่า อยากได้อุปกรณ์ เก้าอี้โต๊ะอะไรนะครับอยู่ที่ว่าเราใช้งานแบบไหนนะครับ ว่าเรา พอใจในสิ่งที่เรามีหรือยังนะ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับ น้าที่ต้องการ จะตกปลา มือใหม่นะครับ โอเคผมก็จะรีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะครับ วันนี้ นะที่ท่านไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตาม ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เรา ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วผมจะมีอุปกรณ์อะไรมารีวิวอีกก็ รอติดตามชมได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีนะครับ